สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันครับมื้อนี้ครับอ้ายปองชัยนะครับมารายงานตนรายงานตัวกันแล้วกันนะครับในช่องอ้ายปองชัย นะครับพี่น้องครับคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านหนองแปนนะครับอำเภอกำมะลาไสยนะครับพี่น้องครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ก็ มาหายาง เลาะทงเลาะไห้เลาะหน้าคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมบ่มีหยังหลายนะครับ มื้อนี้มาหาเซียนปอพี่น้องครับ เซียนปอนี่เพิ่น เซียนแท่งปลาไหลนะครับพี่น้องว่ามื้อนี้ สิเป็นเซียนแท้บ่ เราจะเป็นเซียนแท้บ่นะครับพี่น้อง มาจอบเพิ่นนะครับพี่น้องมาจอบเพิ่น จอบเพิ่นแทงปลาไหลครับพี่น้องครับไปเบิ่งปลาครับ ครับฝากช่องอ้ายปองชัยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนพี่น้องแฟนๆนะครับสู่ขู่สู่คนนะพี่น้อง ไป มาเบิ่งไอ้เซียนปอเพิ่นนะครับเพิ่น สิได้บ่ครับมาแทงเอียนครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับ เป็นไงอาจารย์ เป็นจะได้แก้วได้ปนน้ำเขาบ่เนี่ย ฮะ เป็นตะคืออยู่บ่ เอา ได้ มันเป็นยังไงเนี่ยแทงกันอะไรเนี่ย เป็นเหล็กหรือเป็นยังไง เป็นเหล็ก โอ้ย มา ได้จากตัวไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้จากตัว เป็นไง คือบ่ แม่นอยู่บ่ ลำดับต่อไปเฮ็ดจังได๋ตอนนี้ จกบ่เอาลุยมึงดู แม่นแล้วบ่ตอนนี้ อู้ถอดเสื้อใส่แล้วนี่ อาจารย์ข่อย ถอดเสื้อใส่แล้วแม่นแล้วว่าซั่นวะ เอามันมาอาจารย์เฮา นะครับพี่น้องครับผม มันแม่นมันเป็นตึกๆบ่ให้เป็นจังได มันเป็นตึกๆในมือครับพี่น้อง ฮะ ยังขาด บ่แม่นบ่ ฮะ ว้าย พี่น้อง บ่แม่นครับพี่น้อง บ่แม่นเอียน บ่แม่นปลาไหลอุ้ย ดีใจเมิดพี่น้องเอ้ย มันเป็นตึกๆบ่ ถุงพลาสติกก็มี <laughs> เนี่ยมีหอดถุงยางกันนะไหมครับพี่น้อง <laughs> มา เบิ่ง วิธีอาจารย์เซียนแทงปลาไหลครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆแล้ว มีจักอันเดียวนี่ เป็นไหนอันนี้ ไม่แท่งหลายเด้อ คือบ่ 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 คือแล้วบ่ คือแล้วว่าตัวนี้น้อง เสียมบักเสียม เอาคือแล้วครับพี่น้องครับผมบัดนี้ อาเซียนปอครับอาเซียนปอแท่งปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ย เอาฝากเป็นกำลังใจให้ อาจารย์นักแทงปลาเฮาด้วยครับพี่น้องแทงปลาไหล อาจารย์ปอครับเมืองอำนาจผมนี้ครับพี่น้อง มาทั้งอำนาจทั้งอุบลครับ คือบ่ครับพี่น้องมาที่เบิ่งเด้อ อาจารย์ปอเฮาครับเซียนแทงปลาไหลจากอำนาจเจริญครับผม อำนาจเจริญจะอยู่อำเภอใด ฮะ
บนครับเขมราฐครับผม
อยู่เขมราฐ อำเภอเขมราฐนี่จังหวัดอุบลบ่โอ้อยู่อุบลครับพี่น้องบ่ได้อยู่อำนาจ แห่งเซียนปลาไหลนะครับมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอเขมราฐนะครับพี่น้องอำเภอเขมราฐนี่ตะเวนขึ้นนี่ได้เห็นก้อนหมูตัวนี้ แม่นบ่ แม่นแล้วบ่ พี่น้องแม่นนะครับตัวนี้ คือแล้ว แม่นบ่ล่ะบ่แม่นกิ่งไม้บ่ล่ะ ฮู้จะว่า นึกว่ากิ่งไม้เด้อเว้ย โตเป็นๆขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ ถ่ายเรียวๆกันไปเลยครับวันนี้ ดินแข็งหรือว่าปลาไหล ดินแข็งแม่นบ่แม่นปลาไหลบ่ <laughs> พี่น้องครับผม คือดังกึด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  ทรงสิคือแล้วมั้งมาตัวนี้ ถ่ายคลิปเรียวๆยาวๆกันไปเลยครับวันนี้ครับผม นักแทงเอียนครับแทงปลาไหลครับพี่น้อง
ดินมันแข็งอ่ะ
แต่แม่นปลาไหลบ่ แม่นยืนบ่
ดินมันแข็งจกเนี่ย
บ่โอ้ แม่นปลาไหลอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าดินมันแข็ง นะลุ้นกันครับว่าจะตัวใหญ่ตัวน้อย เอาครับพี่น้องครับลุ้นครับมาลุ้นกัน เห็นตัวบ่ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วพี่น้องอู้เห็นตัวแล้วครับ อันนี้ก็
มันลอยๆอยู่นี่แหละ
มือเหลืออยู่พี่น้องอู้
แต่ยานรุดขนาดโอ้ยถือน้อยเดียวคุณ
บ่ อยู่ยืนบ่ อยู่ยืนบ่ โอ้พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นครับ
แต่ว่าถือ
ใครตัวมันยังอยู่
ต้องแค่แบบแข้งตอนบ่
มาครับพี่น้องได้แล้วครับผมกำหัวได้แล้วพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่าตัวใหญ่ตัวน้อย บุ้ย
ตัวใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้นะครับพี่น้องครับผม
เฮ้ยถือหัว
เห็นไหนครับผมนี่นักแทงเอี่ยนครับมาจากจังหวัดอุบล นะครับอำเภอเขมราฐเอ้ยเซียนปอครับอาจารย์เซียนปอครับผมเอ้ยสุดยอดครับ ครับผมพี่น้องครับผมมื้อนี้ ภารกิจของเฮานะครับแทงเอี่ยนนะครับภารกิจของเฮาสำเร็จอยู่นะครับพี่น้องครับผม ลำลากันไปครับพี่น้องครับมื้อนี้กับช่องอ้ายปองชัยนะครับคนจังหวัดกาฬสินธุ์ฝากไว้น้ำเนยกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องน้ำเนยกันแล้วกันครับผมบ๊ายบายครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ